กดยัง
พอละ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอน ทำเกี่ยวกับอิฐดินนะครับ วิธีทำอิฐดินของผมก็ จะไม่เหมือนของสูตรคนอื่นเขาครับ ของผม ผสมน้ำยาที่ สั่งเข้ามาจากต่างประเทศครับ น้ำยาชนิดนี้มาจากประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้ขายอยู่ที่ลิตรละ 250 บาทที่อยู่ใกล้ๆครับ ส่วนไกลๆก็บวกค่าส่งด้วยก็เป็นลิตรละ 300นะครับ วิธีการทำก็คือ อันนี้ผมลอกสติกเกอร์หมดแล้วนะครับ เอาน้ำยากะดูประมาณเพราะตอนนี้ดินมัน จำนวนมันน้อย ละลายน้ำก่อนครับ ใส่กะดูพอประมาณเพราะนี้ผมทำนิดเดียวครับ จริงๆมันต้องผสมตามสูตร แต่เดี๋ยวผมมีบอกสูตรใน Facebook ครับ ผสมน้ำก่อนครับ กะดูประมาณเพราะอันนี้ดินนิดเดียวไม่เยอะ อันนี้จะเป็นน้ำยาประสานดินนะครับ เหมือนน้ำยาประสานคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยครับ ในนี้ก็จะมีแต่ดินกับทรายแค่2อย่างครับ ละลายน้ำยาแล้วก็ ละลายทั่วครับ เดี๋ยวคนให้เข้ากัน ดินที่ผมผสมอันนี้คือเป็นดินกรวดนะครับ มีดินกรวด10ถัง ทราย5ถัง แล้วก็น้ำใส่ แล้วก็คนๆสับๆแค่นี้เองครับ ไม่ต้องไปเหยียบไปย่ำให้มัน เหมือนที่คุณดูใน YouTube ครับ เพราะใน YouTube ส่วนใหญ่ก็ เขาจะย่ำๆๆๆๆกัน ซึ่งมันทำให้เหนื่อยมาก ก่อนหน้านี้ผมก็ผสม คนไปแล้วส่วนหนึ่งครับ เนี่ย มันเริ่มเหนียวๆแล้วครับแป๊บเดียวเอง โอ้ย เหนียวแล้ว เหนื่อย ได้แล้ว ถ่ายเห็นชัดไหมล่ะ
ชัดครับ
ประมาณนี้นะครับ อย่าเหลวจนเกินไป เหนื่อยลิ้นห้อย ตามมา การอัดลงบล็อกก็ อัดเข้าไปตรงมุมก่อนครับ อย่าให้มันเป็น สูญญากาศอยู่เนี่ย ไม่ต้องอะไรมากครับ นี่โยนเข้าไปเลย โยนมันเข้าไปครับ แล้วก็ตบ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  เอา เมื่อกี้ไม่ได้เอาน้ำฉีดพิมพ์นี่ นี่ หนึ่งถังต่อหนึ่งก้อนครับแค่นี้เอง จบแล้วครับหนึ่งก้อน มาตามมาอีก เอาถังมาอีกลูกพุ่งกี่ก็ได้ ถ่ายต่อ วิธีการทำให้มันเร็วที่สุดนะครับ หลังจากตักมาแล้ว ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากครับ คว่ำลงไปเลย นี่ แค่นี้เองครับ อันนี้ไม่เต็ม ตักใหม่ รออยู่เนี้ยไม่ต้องมา นี่ครับคว่ำไปเลย นี่ครับ อันไหนที่ ไม่เต็มก็มาเติมไม่เต็ม เต็มแล้วก็กวาดไปตรงนู้น เอาเข้าลงไป แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ไม่มีอะไรวุ่นวายสำหรับบ้านดินเลย หลังจากที่เรา เอาดินอัดใส่บล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว รอสักระยะสักพักหนึ่งครับ ให้มันแข็ง ให้มันเซ็ตตัวก่อน แล้วเราก็ยกแบบนี้ออกครับ มันก็จะเห็นเป็นก้อนๆอยู่สัก 2-3 วัน แล้วค่อย พลิกกลับอีกด้านหนึ่งครับ ถ้าแดดดีๆแรงๆนี้ตากประมาณสัก ไม่เกิน4 วัน มันก็ เอาไปก่อได้เลยครับ สำหรับดินก่อระหว่าง ก้อนต่อก้อน ก็ผสมสูตรเดียวกันครับ ทีนี้ผมสมมุติให้ดูแล้วกัน อันนี้ มองว่าเป็นก้อนอิฐดินนะครับ เราจะวางแนวตั้งอย่างนี้เหมือน อิฐบล็อกทั่วไปอิฐมอญอะไรไม่ได้ครับ เพราะมันจะ เราใช้ ตัวกำแพงดินเป็นตัวรับน้ำหนักเราต้อง ก่อลักษณะแนวนอนอย่างนี้ครับ แล้วสูตรในการทำก้อนอิฐนี่แหละ เราก็ผสมเสร็จปุ๊บมาวางนี่ครับ วางบนนี้เลย แล้วก็อิฐอีกก้อนหนึ่งครับ มาวางทับครับ ไม่ต้องพิถีพิถันไม่ต้องตั้งดิ่งตั้งแนวอะไรเลยครับ เราก็ก่อไปเรื่อยๆครับ หลังจากเทคานเสร็จแล้วเราก่อ ไปเรื่อยๆครับจะเอาสี่เหลี่ยมหรือเอาวงกลมก็ ก่อไปตามแนวได้เลยครับเนี่ย นี่ครับ วิธีการตั้งแล้วก็อัดทิ้งๆอย่างนี้ครับ คือไม่ต้องไปสนใจอะไรมากครับทำเหมือนไม่มีอารมณ์ทำครับ แล้วงานจะออกมาได้ดี เสร็จแล้วก็ตั้งไปเลยครับ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากครับ อันนี้มองให้เป็นก้อนอิฐนะครับ โอเคนะ สต็อปเลย